สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้มาชมฟุตบอลซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดที่เวียดนามนะครับของทีมชาติไทยพบกับทีมชาติลาวครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับไทยทีวีสีกองทัพบกช่องเจ็ดนะครับที่เอื้อเฟื้อภาพและเสียงครับ เกมเริ่มครับ ทีมชาติลาวนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับในชุดสีแดงแล้วก็พบกับทีมชาติไทยนะครับชุดสีน้ำเงินนะครับวันนี้นะครับไทยก็ขนผู้เล่นนะครับ ปีนี้น่าจะ rotation นะครับแมตช์นี้ rotation ผู้เล่นเปลี่ยนผู้เล่นออก หลายคนนะครับหลายคนหลายตำแหน่งนะครับวันนี้ก็น่าจะสู้กันได้สนุกครับ เกมมานะครับลาวได้เตะมุมนะครับนี่ครับโค้ชของทีมชาติลาวนะครับ ฮันส์มิชาเอลไวส์นะครับ โค้ชทีมชาติลาวนะครับลาวได้เตะมุมธงนะครับจังหวะนี้นะครับ จาก playmaker นะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมชาติลาวครับ โยนเข้ามาลูกนี้ไทยก็ยังสกัดได้ดีครับ ก็ปลอดภัยครับ โจนี้ไทยสวนขึ้นมาบ้างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ฟุตบอลทะลักเข้าซองผู้รักษาประตูทางทีมชาติลาวนะครับ ไทยได้ทุ่มครับจังหวะนี้นะครับทุ่มไปให้ศูนย์หน้ากุดจับสั้นโอ้โหจับบอลไม่อยู่เราตัดได้ แล้วก็ไปทำฟาวล์นะครับ แพทริกกุดจับสั้นนะครับศูนย์หน้าล่างโยงนะครับ เล่นกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ ได้ยิงครับ บอลไปโดนตัวผู้กองหลังของทีมชาติลาวออกนะครับไทยได้เต็มมุมก็ไม่มีอะไรลาวเคลียร์ออกมาได้นะครับ จังหวะนี้ ไทยได้ทุ่ม ทุ่มไม่เพื่อนนะครับ เล่นกันในพื้นที่แคบๆนะครับ จังหวะนี้จะไปได้ไหมครับลูกนี้ลาวก็เข้ามาบล็อกทั้งสองคนนะครับไปไม่ได้นะครับ จอสุดท้ายเราสกัดออกข้างไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเอาจังหวะนี้ไทยสวนกลับมานะครับได้ยิงครับลูกนี้โอ้โห และก็เป็นประตูขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากจังหวะ สวนกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ประตูครับยิงไปอัดประตูผู้รักษาประตูแล้วก็ไปชนกองหลังเข้านะครับจังหวะนี้ลาวได้เตะฟรีคิกในระยะอันตรายนะครับ มาดูครับจังหวะนี้จะยิงแม่นไหมนะครับ ก็กัปตันทีมคนเดิมครับวิ่งเข้ามาอัดด้วยความรู้ติดกำแพงครับ ซ้ำอีกทีก็ยังติดกำแพงนะครับไทยก็ยังเคลียร์ออกมาได้ดีนะครับจะสวนกลับได้ไหม ลูกนี้นะครับไทยสวนมา ไหลต่อให้เพื่อน ลาวลงมาเต็มหมดแล้วครับ ตัดมาครึ่งหลังครับลาวบุกจากขวาไปซ้ายปั่นเข้ามาลูกนี้ก็เข้าซองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับครึ่งหลังก็เกมไม่ไม่มีอะไรกันมากมายครับครึ่งหลังก็ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับ ไม่มีจังหวะ หวาดเสียวเท่าที่ควรนะครับก็ การยิงก็เจ็ดครั้งเท่ากันนะครับจังหวะนี้มาดูครับลาวได้ ฟรีคิกนะครับทางกาบขวา นะครับจะปั่นเข้ามาลูกนี้อันตรายนะครับในช่วงท้ายเกม นะครับตรงนี้เอาเป็นว่าไทยก็ยังสกัดออกไปได้ดีครับมองเคลียร์ออกไปได้ดีนะครับกองหลังของทีมชาติไทย ยังไม่หลงครับวันนี้ นะครับก็สกอร์ก็ยังไทยก็ยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์เหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้แย่งกันอยู่กลางสนามครับไทยได้บอล นะครับทำชิ่งขึ้นมาลูกนี้จังหวะนี้นะครับ กระชากไปทางกาบซ้ายลูกนี้นะครับดึงบอลรอเพื่อนจังหวะหนึ่งนะครับไหลเข้ามาตรงกลาง ลูกนี้แทงจังหวะไม่ได้ครับลูกนี้เติมขึ้นมาอีกครั้งทางกาบซ้าย นะครับไหลย้อนกลับมา มาตรงกลางนะครับคืนหลังมานะครับ เวลาต่อเวลาเจ็บนะครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับไทยชนะลาวไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็เพียงพอต่อการเข้ารอบนะครับเป็นที่หนึ่งในสายนะครับไปพบกับอินโดนีเซียในแมตช์ต่อไปนะครับ ก็ชื่นมื่นไปทั่วหน้าครับสตาฟโค้ชทีมชาติไทยของเรานะครับนะครับเบนจามินเดวิดเพิ่งลงไปครึ่งหลังนะครับ